เปิดยัง
พร้อมไหมคะ
สัญญาที
ท่านพร้อมนะคะ
เอาเรื่องอะไรก่อน
เรื่องตามที่แจ้ง
ทำบุญก่อนเนี้ย
เรื่องบุญก่อนครับ เรื่องบุญก่อนเรื่อง การเมือง
พร้อมนะคะทุกท่าน เชิญค่ะท่าน
ครับก็ เนื่องใน วันที่ใกล้เทศกาลปีใหม่ไทยของเรานะครับ ซึ่งจะถึงใน อันใกล้นี้ทางสำนักงาน พุทธศาสนาแห่งชาตินะครับได้มีการจัดการเจริญพระพุทธมนต์นะครับสวดมนต์ข้ามปี นะครับใน วันที่31ตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกานะครับเป็นต้นไปนะครับจนข้ามปี ที่วัด อรุณราชวรารามนะครับซึ่งอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับประชาชนนะครับร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าเราจะทำการถ่ายทอดสดนะครับทางสถานี โทรทัศน์ช่อง 7นะครับแล้วก็ทาง NBT ซึ่งจะ ทำให้ พี่น้องสามารถที่จะร่วมสวดมนต์นะครับเจริญภาวนานะครับให้เกิดเป็นสิริมงคล ของ พี่น้องประชาชนแล้วเกิดเป็นสิริมงคลของประเทศชาติของเราในอันที่จะ ได้มีความสุขความสมหวัง ในเทศกาลปีใหม่และในโอกาสต่อไปนะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติที่ต้องการให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีเจริญภาวนาแล้วพบกับความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในวันปีใหม่ครับ ส่วน สถานการณ์ของ โรคโควิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ จังหวัดชัยนาทนะครับที่มีพี่น้องประชาชน ติด โควิดแล้วตอนนี้ประมาณ6คนนะครับที่เป็นที่แน่ชัดนะครับซึ่งคนแรกนั้นนะครับเป็น พ่อค้าอาหารทะเลนะครับที่ ติดมาจากสมุทรสาครนะครับแล้วไป ตรวจร่างกาย ไปรักษาที่คลินิกนะครับก็ไปพอดีก็มีแม่ลูกนะครับตามที่เป็นข่าวนะครับได้ไปตรวจร่างกายไปรักษาโรคที่เดียวกันนะครับจึงทำให้สองแม่ลูกติดเชื้อนะครับแต่ก็ยังไม่เป็นวงกว้างอะไรเพราะว่าเราได้ทำการควบคุมตั้งแต่ ก่อนที่จะเกิด เรื่องที่คลินิกแล้วนะครับแล้วเราก็ได้สั่งปิดโรงเรียน ในบริเวณนั้นทั้งหมดอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าสถานการณ์คงจะควบคุมได้ในระดับที่ดีทีเดียวนะครับ ในส่วนของ อีก3รายที่ติดนะครับก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันทั้งหมด เป็นคนในครอบครัวเดียวกันทั้งหมดซึ่งเป็นพ่อค้าอาหารทะเลเหมือนกัน นะครับไปกับ สองสามีภรรยาแล้วคนที่ติดอีกคนหนึ่งก็เป็นคนในครอบครัวก็คือภรรยาของพ่อตัวเอง นะครับแล้วตอนนี้ ในบริเวณนั้นทั้งบริเวณก็คือทั้งตำบลนะครับเราก็ได้ทำการควบคุมซีนอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ในจังหวัดชัยนาทมีการดำเนินการอย่างรัดกุมแล้วก็เป็นระบบผมมีความเชื่อมั่นนะครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดโดยเฉพาะชาวจังหวัดชัยนาทไม่ต้องเป็นกังวลนะครับคงคิดว่าในอุบัติภัยของโรคครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นเราคงไม่โทษใคร เราคงคิดว่าพี่น้องประชาชนนั้นต้องมีการทำมาหากินต้องมีการเดินทางนี่คือวิถีชีวิตของคนไทยของเราเมื่อทำมาหากินนะครับเกิดเป็นโรคขึ้นนะครับเราก็ต้องช่วยกันดูแลและปกป้องซึ่งกันและกันในการที่จะไม่ให้มันลุกลามเพิ่มมากขึ้นนะครับ การดูแลซึ่งกันและกันการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันก็จะทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ขอให้พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวจังหวัดชัยนาท มั่นใจนะครับว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดพี่น้องข้าราชการท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการด้วยความเป็นห่วงใยนะครับในการที่จะจัดการกับสถานการณ์ได้แล้วเท่าที่ผมนะครับได้สัมผัสและได้พูดคุยและได้ดูพื้นที่และได้สอบถามกับผู้คนในพื้นที่ก็ทุกคนมีความมั่นใจว่าจะควบคุมสถานการณ์ของโรคนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับในจังหวัดชัยนาทเพราะว่าคงไม่ขยายเป็นวงกว้างออกไปนะครับเราได้ดูแลอย่างใกล้ชิดแม้กระทั่งพี่น้องชาวจังหวัดอื่นนะครับก็อยากฝากถึงพี่น้องทุกจังหวัดนะครับอย่าตระหนกกับ โรคในครั้งนี้จนมากเกินไปเพราะว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับเราคงต้องเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันในฐานะพี่น้องคนไทยด้วยกันไม่ว่าเขาจะติดโรคมาจากไหนหรือไม่ว่าที่ไหนจะมีอุบัติภัยของโรคเราก็ต้องส่งกำลังใจหรือส่งความร่วมมือส่งความเห็นอกเห็นใจให้ทุกคนได้มีความร่วมมือกันในประเทศซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำในเรื่องของที่จะให้พี่น้องข้าราชการก็ดีพี่น้องประชาชนก็ดีร่วมมือซึ่งกันและกันในการที่จะฝ่าฟันอุบัติภัยของโรคในครั้งนี้ผมคิดว่าพี่น้องทุกจังหวัดถ้าเกิดร่วมมือกันนะครับก็คงทำให้โรคภัยนี้ไม่สามารถ ดำเนินต่อไปได้ในประเทศไทยผมมีความมั่นใจนะครับโรคนี้ไม่ว่าในโลกนี้ จะร้ายแรงขนาดไหน ผมมีความมั่นใจว่า สู้พี่น้องคนไทยไม่ได้หรอกครับ ผมมีความมั่นใจว่าพี่น้องคนไทยมีความรักมีความสามัคคีมีความร่วมมือ ที่จะเอาชนะ โรคที่บอกว่า โลกทั้งโลกกลัวแต่ผมเชื่อว่าโรคนี้สู้พี่น้องคนไทยไม่ได้แน่นอนครับผมยืนยันครับว่า สถานการณ์ที่ผมได้ประชุมก็ดีของสบคก็ดีและได้ติดตามนะครับในการทำงานของพี่น้องข้าราชการในการทำงานของรัฐบาลในการสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรี ผมมีความมั่นใจและได้เห็นความร่วมมือความตระหนักของพี่น้องประชาชนความรักความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ความร่วมมือซึ่งกันและกันของพี่น้องประชาชนโลกนี้สู้คนไทยไม่ได้แน่นอนครับขอบคุณครับ
นอกจากทีวีแล้วมี ผ่านช่องทางอื่นไหมคะ ออนไลน์อะค่ะ สวดมนต์ออนไลน์
มีครับมีออนไลน์ด้วยครับในช่องทางของ NBT ก็ดีทางช่อง9อสมทก็ดีนะครับที่มีออนไลน์ก็จะมีการ ถ่ายทอดผ่านออนไลน์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ คือบทบาทเลขาพรรคท่าน แซวเล่น
นี่เดี๋ยวสักครู่นะครับมีของปีใหม่แจกเป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงปี14นะครับซึ่งที่ร่วมกันทำงานนะครับก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ ได้โปรดดลบันดาลให้พวกเรามีความสุขความสมหวังคิดสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมความปรารถนา เหนืออื่นใด พี่น้องประชาชนก็จะได้รับอานิสงส์จากพวกเราในการที่ช่วยกันร่วมมือกันทำงานให้พี่น้องบ้านเมืองของเราเจริญรุ่งเรืองตามที่พวกเราคิดพวกเราหวังนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังรวมทั้งครอบครัวมีความสุขความเจริญนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงด้วยครับขอบคุณมากครับ
ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย สลับกัน
ข้าวเลย
เดี๋ยวฝั่งนี้ด้วยนะคะ สลับค่ะสลับ
แบมือ
ต่อแถว